สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกๆคนเลยนะคะ พบกับครูหมีเช่นเคยนะคะในวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของคำพ้องนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะเด็กๆ ก่อนอื่นเลยนะคะนักเรียนจะต้องไปรู้จักความหมายของคำพ้องก่อนเลยนะคะว่าคำพ้องก็หมายถึงคำที่เขียนหรือออกเสียงเหมือนกันคำพ้องก็จะแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะก็จะมีคำพ้องรูปกับคำพ้องเสียงนะคะ ครูก็มีคำประพันธ์มาให้นักเรียนได้อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะนักเรียนลองสังเกตตัวสีเข้มๆนะคะในบทของคำประพันธ์ จะมีคำบางคำที่เขียนเหมือนกันแต่ว่าเวลาออกเสียงจะออกเสียงแตกต่างกันนะคะคำบางคำเขียนไม่เหมือนกันแต่เวลาอ่านออกเสียงจะออกเสียงเหมือนกันนะคะเดี๋ยวลองอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูกันเลยนะคะ น้ำใจมีให้แก่กัน เพลาเช้าวันหนึ่งเพลาล้อหลุด รถต้องหยุดซ่อมแซมเร่งแก้ไข หนุ่มขแมเข้ามาช่วยอย่างเร็วไว ซาบซึ้งใจให้ซ่อมเงินแสนยินดี ทุกวันยิ้มวันนี้ใหญ่ดูเป็นทุกข์ หมดสนุกแหวนหล่นลงคงแถมหนี้ ทราบแล้วช่วยกันหาอย่าช้าที บทกลอนนี้มีคำพ้องลองค้นดูเห็นไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะว่าเวลาคุณครูอ่านมันจะมีคำบางคำนักเรียนสังเกตคำแรกเลยนะคะจะอ่านว่าเพลาใช่ไหมคะเขียนเหมือนกัน ต่อไปอีกคำหนึ่งก็ เขียนเพลาเหมือนกันเขียนเหมือนกันแต่เวลาเราอ่านเราจะอ่านแตกต่างกันเราจะอ่านว่าเพลานะคะหรือว่าคำว่า ขะแม แขมเห็นไหมคะเด็กๆสังเกตเวลาเขียนเขียนเหมือนกันแต่เวลาเราอ่านจะอ่านออกเสียงแตกต่างกันนะคะคำเหล่านี้เราจะเรียกว่าคำพ้องรูปนะคะส่วนคำพ้องเสียงก็คือเราเขียนไม่เหมือนกันแต่เวลาเราออกเสียงจะออกเสียงอ่านเหมือนกันนะคะอย่างเช่นคำว่าซ่อมกับซ่อมหรือคำว่าทุกทุกคำว่าทราบทราบนะคะอันนี้คำพ้องก็จะแบ่งออกเป็นสองชนิดก็คือคำพ้องรูปกับคำพ้องเสียงค่ะ สำหรับวันนี้ครูก็จะให้เด็กๆได้เรียนในเรื่องของคำพ้องรูปกันก่อนนะคะว่าลักษณะของคำพ้องรูปนั้นน่ะเราจะเขียนเหมือนกันเวลาอ่านก็จะอ่านต่างกันนะคะความหมายก็จะต่างกันไปด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของคำกันเลยนะคะคำแรก จะอ่านได้สองอย่างก็คืออ่านว่าเพลาเพลาก็หมายถึงเบาลงหรือว่าแกนสำหรับให้ล้อหรือใบจักรหมุนนะคะจะเป็นของเครื่องยนต์นะคะ อ่าอีกคำหนึ่งที่เราอ่านก็จะอ่านว่าเพลา เพลาคำนี้ก็จะหมายถึงเวลานักเรียนลองสังเกตดูนะคะเวลาเราอ่านอ่านต่างกันความหมายก็ต่างกันด้วยแต่เวลาเราเอาไปเขียนมันจะเขียนเหมือนกันนะคะรูปเขียนเขียนเหมือนกันไปดูตัวอย่างที่สองเราจะอ่านว่า ปรับนะคะซึ่งหมายถึงเงิน หรืออ่านได้อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่านว่าปรับนะคะหมายถึงหักเห็นไหมคะต่อไปคำที่สามเราจะอ่านว่ากรี อีกคำหนึ่งเราจะอ่านว่ากะรีคำว่ากรีก็หมายถึงโครงแข็งแหลมที่หัวกุ้งนะคะกะรีก็หมายถึงช้างเวลาเราเขียนจะเขียนเหมือนกันเห็นไหมคะกอไก่รอเรือสระอีนะคะไปดูตัวอย่างสุดท้ายนะคะก็คือคำว่า เออสระเอสอเสือมอม้าสระอาเราจะอ่านได้สองอย่างก็คืออ่านว่าเสมาหมายถึงเครื่องหมายบอกเขตโบกหรือเราจะอ่านอีกอย่างหนึ่งว่าอ่านว่าเสมา ความหมายก็คือต้นหญ้าเห็นไหมคะเด็กๆดูเวลาเขียนเขียนเหมือนกันเวลาเราอ่านคำอ่านก็จะแตกต่างกันความหมายก็ต่างกันไปด้วยอันนี้เราเรียกว่าคำพ้องรูปนะคะ เอาละค่ะที่ครูยกตัวอย่างไปแล้วก็จะมีตัวอย่างของคำพ้องรูปให้มาอีกนะคะก็คือนักเรียนอาจจะดูว่าคำมันอ่านว่ายากนะคะอ่านยากเกินไปสำหรับเด็กๆแต่ว่าครูก็คิดว่านักเรียนก็คงจะดูเข้าไว้เพื่อให้มันผ่านตาหรือว่านักเรียนไปพบเห็นที่ไหนนักเรียนจะได้อ่านได้นะคะอ่าสระเอทอทหารวอแหวนจะอ่านได้สองอย่างก็คืออ่านว่าเทวะหมายถึงเทวดาหรือจะอ่านว่าทะเวก็ได้ที่แปลว่าสองนะคะอีกคำหนึ่งนะคะอ่านได้สองอย่างก็คืออ่านว่าปัทวี ความหมายก็คือแปลว่าดินนะคะหรือปัทวีแปลว่าท้ายเรือพิธีนะคะ อ่ะเราไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อ่าอ่านได้สองอย่างเห็นไหมคะทอทหารสระอิวอแหวน คำแรกที่เราอ่านก็คืออ่านว่าทิวแปลว่าแถวหรือแนวแห่งที่ติดเนื่องกันไปยาวยืดเลยนะคะ หรือเราจะอ่านได้ว่าทิวะเห็นไหมคะเขียนเหมือนกันแต่อ่านแตกต่างกันทิวะความหมายก็แปลว่าวันสวรรค์ชั้นฟ้าหรือเทวโลกนะคะเห็นไหมคะเด็กๆลองสังเกตดูนะคะเขียนเหมือนกันเวลาเราอ่านอ่านแตกต่างกันความหมายก็แตกต่างกันไปด้วยนะคะเราเรียกว่าคำพ้องรูปค่ะ ค่ะจากที่นักเรียนได้เรียนกันไปแล้วนะคะแล้วก็คุณครูก็ยกตัวอย่างให้กับนักเรียนได้เห็นกันแล้วนะคะว่าคำพ้องรูปก็หมายถึงคำที่เขียนเหมือนกันอ่านต่างกันแล้วก็จะทำให้ความหมายแตกต่างกันไปด้วยนะคะรูปเขียนเหมือนกัน นะคะ อ่านแตกต่างกันความหมายก็ต่างกันไปด้วยอันนี้เราจะเรียกว่าคำพ้องรูปนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ครูลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ